สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีกันวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษ เมื่อวาน3ฮานอยเด่นมาหมดนะครับ เด่นมาหมดแต่เจาะไม่มาครับ ลุ้นเจาะกันวันนี้ต่อนะครับ อย่างที่ผมบอกไปสักครู่นะแป๊บนึงนะผมดูแป๊บนึง โอเคครับฮานอยพิเศษประจำวันที่ 17 ท่านใดเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามนะครับ แล้วก็ถ้ามีโฆษณาในแต่ละคลิปนะครับ กรุณานะครับ อย่ากดข้ามนะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้เด่น 3 4 ครับผม เน้นไปที่ 4 นะครับ ชอบ 4 มากกว่า 3 เล็กน้อยนะครับ เจาะครับ 2 4 7 4 8 4 ชุด 3 นะครับ 2 3 4 3 แล้วก็ 8 3 ครับ 100 3และ4ผมว่าน่าจะมาคู่กันไม่ได้ สักครู่เมื่อวานมันเบิ้ล2อ๋อ โอกาสเบิ้ล ใส่ 4 ครับ ใส่ 4 104 เนาะแถมครับ แถม 2 7 7 7 โอกาสที่มันเบิ้ล2 2 แล้ว 7 จะตามมันก็เป็นไปได้นะครับ 7 ตามเป็นไปได้ ถ้า 7 กับ 2 7 กับเบิ้ล 7 7 นะลองพิจารณาดูครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านไม่เป็นไรครับ ดีไม่ดีถ้าดูจาก ที่เคยดู 7 2 2 2 ถ้าตาม 7 อ่ะมันอาจจะเป็น 2 7 ลากแตก แต่ส่วนตัวชอบ <laughs> เพราะมันสูตรระยะสั้นเนี่ย สูตรระยะสั้นมันได้เด่นกับ 3 กับ 4 ครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูดีๆก่อนที่จะตามนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษเนาะ เดี๋ยวมาพบกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆครับ